นี่ครับเลขรถบางคนว่ามันมีอีหลีอยู่บ่ทะเบียนรถของเล่นเพิ่นว่านี่นะครับ ทะเบียนรถของเล่นหนึ่งแปดเก้า ขีดหนึ่งเจ็ดครับหนึ่งแปดเก้าขีดหนึ่งเจ็ด เพิ่นว่ามันมีอยู่บ่เพิ่นว่า นี่ครับถ่ายเบิ่งเพราะว่าบ่าวหน่องก็เพิ่นอาจจะเป็น เอฟ ซี ใหม่มั้งครับเลยบ่ทันฮู้เนาะว่า มีรถตาไข่แบบนี้อยู่ นี่ครับ เคยออกตรงๆมาแล้ว นะครับเนาะ เคยออกตรงๆมาแล้วแปดเก้านี่ครับ นะ ได้ไปลุ้นโชคตาไข่นำกันนะครับเนาะงวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกแปดครับ ปิงปองลูกแรกครับ หมายเลขแปดครับ ปิงปองลูกแรกหมายเลขแปดครับ สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมาแล้วครับโค้งสุดท้าย ตาไข่บ้านบ่าวหน่องครับงวดวันที่สิบหกสิงหาหกแปด เลขเก่ายังไม่ทันออกนะครับศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์หกหนึ่งยังไม่ทันออกนะ ถ้าผู้ใดมักเลขเก่าตาไข่อยู่ ก็ซื้อไว้ก็ได้ครับ บ่ว่ากันนะครับเนาะเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวหน่องสิขอต่องวดตาไข่ครับงวดวันที่สิบหกสิงหาเดี๋ยวไปรับโชคนำกัน เดี๋ยวไปไหว้ตาไข่นำกันแล้วกันจับลูกปิงปองแล้วก็จุดธูปนะครับเนาะ เดี๋ยวไปรับโชคนำกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตาไข่ วันนี้บ่าวหน่องจะขอโชคต่องวดเด้องวดวันที่สิบหกสิงหาหกแปด ใครเข้ามาดูช่องบ่าวหน่องก็ให้ได้รับโชคไปด้วยกัน ทุกๆท่านเด้อสาธุ อิติอิติกุมาละไอเจดียมหาเทโรลาภะลาภะภวันตุมิ ตาไข่เลขธูปขอให้มาสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกสิงหาหกแปดเด้อตาไข่สาธุสาธุ ใครเข้ามาดูช่องบ่าวหน่องให้ได้รับโชคทุกคนเด้อ เดี๋ยวก่อนจะไป ลุ้นเลขธูปนะครับเนาะบางทีจับลูกปิงปองนะครับสองลูกจับลูกปิงปองสองลูก เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าเลขปิงปองสิเป็นตัวใดขอเน้นเป็นเลขล่างเนี่ยนะครับเนาะ เลขปิงปองขอเน้นเป็นเลขล่างเลย ขอสองตัวเน้นๆเด้อตาไข่เด้อ ปิงปองลูกแรกครับ หมายเลขแปดครับ ปิงปองลูกแรกหมายเลขแปดครับ เป็นแปดอย่างน้อ ตรงๆเด้อตาไข่เอ้ย นะเลขงามครับ ลูกปิงปองลูกที่สอง หมายเลขแปดครับ แปดแปด แปดแปดหรือแปดสองก็ได้ครับ แปดแปดหรือแปดสองก็ได้ นี่ครับ เลขงามเลย แปดแปดครับ เลขตาไข่เลขปิงปองแปดแปดหรือแปดสองก็ได้ครับผม เดี๋ยวไปลุ้นเลขถูกเหมือนกันครับว่าวันนี้เลขถูกจะเป็นตัวไหนงวดวันที่สิบหกสิงหาหกแปดครับผมตาไข่บ้านบ่าวหน่องครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขถูกตัวแรกกันครับผมตาไข่บ้านบ่าวหน่องเนาะ เลขถูกตัวแรกครับผม หมายเลขหนึ่งครับ ชัดเจนครับหมายเลขหนึ่ง แต่ว่า เบิ่งก็คือเลขเจ็ดเนาะแต่ว่าเป็นอ่ะหนึ่งกับเจ็ดมันก็คล้ายๆกันแหละครับผม งวดนี้ มารับโชคไปนำกันครับคิดยังไงก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุขผู้สุขคนนะครับเนาะเลขปิงปองแปดแปดครับ แปดแปดหรือแปดสองก็ได้ นะครับเนาะเดี๋ยวเรามาลองที่แปดตัวเลขให้อีกทีนึงนะครับเนาะ เลขถูกตัวแรกหมายเลขหนึ่งครับเดี๋ยวไปรอลุ้นเลขถูกตัวที่สองครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องด้วยนะครับเด้อ มักตัวเลขก็ซื้อไว้นะครับเนาะ ขอ ทุกอย่างอยู่ที่ความศรัทธาครับศรัทธามีบารมีเกิดครับผม ตะไคร้บ้านบ่าวหน่องเนาะ งวดนี้อาจจะบ่ทันออกตรงๆก็อาจจะเอาไปออกงวดหน้าหรืออาจจะออก เลขรายวันหรือสิออกเลขเพื่อนบ้านก็ได้เงี้ยมันก็เกิดขึ้นได้เบิดเนาะครับเนาะอยู่ที่ว่าสิซื้อตัวใดกัน บางคนก็ซื้อซุมื้อครับผมได้เลขตาไข่เพิ่นบอกว่าฟ้าวจุดแนวซั่นเลขมันสิอั้นว่าซั่นอ่ะมาลองจุดขอให้เลยนะครับเด้อ ตัวแรกหมายเลขหนึ่งเดี๋ยวไปลุ้นตัวที่สองตัวที่สามครับตาไข่บ้านบ่าวหนองครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวที่สองครับผม เลขปิงปองบ่าวหนองจับได้แปดแปดนาะครับเนาะแปดแปดหรือแปดสองครับผม เลขธูปตัวที่สอง โอ้งามครับหมายเลขเจ็ดครับ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดชัดเจนนะครับเนาะ ตรงกันกับเลขทะเบียนรถเห็นว่าหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดบางคนเพิ่นบ่ทันเข้าใจว่า อันทะเบียนรถตาไคมีอยู่บ่เพิ่นว่ารถของเล่นบ่น้องก็ให้เบิ่งแล้วเนาะหนึ่งแปดเก้าขีดหนึ่งเจ็ดนะครับนั่นคือทะเบียนรถของเล่นตาไคนะครับเนาะ เลขธูปตัวที่สองหมายเลขเจ็ดครับหนึ่งเจ็ด งวดนี้ มารับโชคไปนำกันคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคน ช่องบ่าวหนองเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะบ่าวหนองก็บอกว่าได้นะครับว่าเลขมันสิมาตัวใด เดี๋ยวมาก็ได้เป็นแนวทางให้ทุกคนได้ฟังให้ทุกคนได้เห็น คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาศรัทธามีบารมีเกิด สาธุสาธุตาไข่บ้านบ่าวหนองเดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่สามครับผมหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดครับผมตัวที่สาม กำลังมาครับผม ไปเบิ่งเลขธูปตัวที่สามครับผม เลขธูปตัวที่สาม หมายเลขศูนย์ครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดศูนย์ครับผม โอ้เลขง่ายไหมหนึ่งเจ็ดศูนย์ครับ มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนแล้วนะครับเนาะลองพิจารณานะครับเด้อเลขตาไข่บ้านบ่าวหนองหนึ่งเจ็ดศูนย์ครับแปดแปดครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์กับแปดแปด มาเลขเบิ่นเนาะ แปดแปด บ่เนี่ยครับอีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดครับผม หนึ่งเจ็ดศูนย์ หรือจะเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์หรือจะเป็นเจ็ดเจ็ดศูนย์ได้เบิดครับผม มักบ่มักก็ ลองมึงพิจารณาเบิ่งครับเด้อเดี๋ยวบ่าวหนองสิแปลตัวเลขให้ เห็นชัดเจนถึงตัวแปรถึงตัวอันนี้ละ นะครับเนาะศรัทธามีบารมีเกิดครับผมตาไข่บ้านบ่าวหนองนะครับเนาะเลขปิงปองแปดแปดครับเลขธูปหนึ่งเจ็ดศูนย์เลขปิงปองแปดแปดหรือแปดสองก็ได้ครับ โอ้เลขงามนะครับเนาะหนึ่งเจ็ดศูนย์ ศรัทธามีบารมีเกิดถ้าผู้ใดมักเลขตาไข่ก็ซื้อไว้นะครับเนาะ เบิ่งไว้เปรียบเทียบเดี๋ยวบ่าวหนองจะไปขอปู ไปขอปูขอแม่ฮันนี่เนาะครับเนาะหลายคนก็ถามมาว่า เมื่อใดสิไปขอว่าซั่นแล้วเลขมันสิอันก่อนได้ว่าซั่นบ่าวหนองเอ้ยว่าซั่นอ่ะเดี๋ยวบ่าวหนองสิไปขอให้แล้วก็ มาลุ้นโชว์นำกันนะครับเนาะหนึ่งเจ็ดศูนย์ครับผมเลขตาไข่บ้านบ่าวหนองครับ ศรัทธามีบารมีเกิดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่สิบหกสิงหาหกแปดคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาได้จับเงินหมื่นได้จับเงินแสนได้จับเงินล้านไปนำกันเนาะครับเนาะสาธุสาธุ หนึ่งเจ็ดศูนย์แปดแปด ตาไข่บ้านบ่าวหน่องครับ